สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องของแม่หมอไนซ์ The nice horo นะคะ สวัสดีทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนซ์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวกันไว้หน่อยก็ดีนะ เรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้น ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยทุกๆคน ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอไนซ์ก็จะมาพูดถึงดวงของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคม ว่าเป็นอย่างไรเรื่องเงินงานความรัก โชคลาภมีไม่มีเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เอาไพ่ล่วง ขอเป็นตัวแทนชาวราศีกุมในการทำนายดวงในครั้งนี้นะคะ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำนะคะ แม่หมอไนซ์ใช้ไพ่ Oracle ชุดทำดีสมหวัง หาซื้อกันได้นะคะ เผื่อใครสนใจ แต่แม่หมอไนซ์ไม่ใช่คนขายนะคะ เอาล่ะ ราศีกุม 4 5 6 7 8 9 10 หรือใครสนใจดูดวงกับแม่หมอไนซ์สามารถดูดวงแบบส่วนตัวส่วนตัวได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่าง เข้าไปติดตาม เพจ Facebook หรือ แอดไลน์ได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้หรือผู้ที่เกิดลัคนากุมเป็นอย่างไร เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสในการที่จะทำบุญนะคะ ได้การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่กำลังที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะงาน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังติดพันอยู่นะตอนนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่พอสมควร แต่ บอกเลยว่าได้ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมา ท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จก็จริง แต่เป็นปางยืน เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไร แล้วประสบความสำเร็จได้ ต้องมีความพยายาม ช่วงนี้คุณหลายไม้หลายมือเหลือเกินในการที่จะแก้ไขปัญหา ทำอะไรก็แล้วแต่สำหรับราศีกุม นะคะ สำเร็จไหม สำเร็จ อะไรที่คิดไว้ตามใจทุนปรารถนากำลังจะสำเร็จนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีใครอยากมีบุตรก็จะได้มีบุตรนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ตัวคุณนะ สำหรับตัวชาวราศีกุมเองช่วงนี้อาจจะเรียกได้ว่าติดมือถือนิดนึง ไม่ว่าจะทำอะไร ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด นะ ระมัดระวังด้วยเรื่องของสายตา เพราะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือมากๆ มักจะทำให้ตามัวตาพร่านั่นเองเนาะ หรือสิ่งที่คุณเป็นณตอนนี้คุณต้องเตรียมพร้อมในการรับมือเรื่องของต่างๆ ไม่สามารถนิ่งนอนใจได้เลยนะคะ จะมาช่างหัวมงช่างหัวมันแบบไม่ใส่ใจไม่ได้ ระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆ คุณกำลังจะมีโชคได้ของสวยของงาม ได้ของมีค่ามาไว้กับตัว แต่เรื่องของสุขภาพอันนี้ต้องดูแลเป็นอย่างดีนิดนึงนะ เพราะว่าพอพูดถึงเรื่องของสุขภาพเนี่ยชาวราศีกุมสุขภาพไม่ค่อยดีมีโอกาสมีเกณฑ์เรื่องของการพบหมอ หรือ เรื่องของโรคประจำตัวความดันโลหิต พวกนี้นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับชาวราศีกุม เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องงานจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคม เรื่องของการงานนะคะสำหรับเรื่องของการงานยังต้องสู้ต่อไปนะคะ เรียกว่าต้องสู้ต้องแบบต้องอึดต้องทน ตัวคุณเองเป็นคนไม่ยอมคน เพราะฉะนั้นอะไรถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิดเป็นคนที่บุกน้ำลุยไฟมากๆนะคะ เถียงได้แม้กระทั่งเจ้านายตัวเองนะคะ <laughs> เรียกได้ว่า ชาวราศีกุมพร้อมไฟกับทุกคน ถ้ามันถูก ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ปุ๊บนะ คุณสู้ยิบตาเลย ถ้ามันใช่ก็คือโอเค ตามนั้นนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาจะทำให้มีปัญหาภายในที่ทำงาน หรือการตัดสินใจบางอย่างคุณกำลังโลเล ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ มีการติดต่อเจรจาสื่อสาร มีโอกาสในการเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของการงานให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในเรื่องการงานตัวคุณเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ใครจะทำอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย แม้แต่เจ้านายยังทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะ เมื่อคุณทำงานคุณจะทุ่มและโฟกัสเต็มที่นั่นเอง ทำอะไรอาจจะได้ช้าหน่อยนะคะ เรื่องของการเงินเป็นอย่างไร เรื่องของการเงินนะคะ ราศีกุมเรื่องของการเงิน เรื่องการเงินมาสบายๆค่ะ ได้เงินแบบชิลๆ เงินแบบสบายๆ เงินมาเรื่อยๆ ตัวคุณเองอาจจะมีความเคร่งเครียด หรือมีความลังเลโลเลใจก็จริง แต่เรื่องของการเงินมาให้ใช้แบบไม่ขาดมือนะคะ มีโอกาสบอกแล้วว่าได้ของดี ได้ของมีค่าเข้ามานะคะ บางทีตัวคุณเองเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ได้แบบ <tsk> ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ทำตัวแบบสบายๆไปสำหรับเรื่องของการเงิน มีโอกาสดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ก็แล้วแต่นะคะ เอาละเรามาดูนะคะ การเงินโอเคถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นคงด้านการเงินปุ๊บคุณจะรีบหา เนาะ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่คนโสดเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะเรียกได้ว่าความรักครั้งเก่าหรือการมีปัญหาทำให้ตัวคุณคิดมาก คิดมากเรื่องของทั้งเรื่องของความรักคิดมากเรื่องของต่างๆสิ่งต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีใครเข้ามาหาคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยมันจะออกแนวเป็น one night stand มันจะแบบเป็นรักที่ฉาบฉวยยังไม่ได้ลึกซึ้งกินใจกันสักเท่าไหร่ต้องดูใจกันไปนานๆนิดนึงนะคะช่วงนี้มีแต่หลอกฟันนั่นเองนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่คงต้องโสดต่อไปนะยังใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆต่อ คนมีคู่มีความรักแล้วนะคะ ใครที่มีคู่มีเรื่องของความรักระวังเรื่องของมือที่3จะทำให้ชีวิตรักของคุณมีปัญหาได้นะคะสำหรับชาวราศีกุมระวังเรื่องปัญหาบางทีปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องคุยกันแค่2คนแต่ว่าถ้ามันไม่จบกับ2คนมันไปคนที่3ไปคนที่4หรือว่าให้ใครตัดสินใจเนี่ยมันจะไม่เท่ากับที่เราตัดสินใจเองนะคะบางทีด้วยความรักแหละบางทีมันมีโกรธมั่งอะไรบ้างหรือสิ่งยั่วยุภายนอกเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใจแข็งเข้าไว้นะคะตัดสินใจอะไรแล้วเลือกอะไรแล้วบางทีทำเพื่อลูก สำหรับตัวชาวราศีกุม แต่ว่าจะเลิกไหมก็ยังไม่เลิกค่ะเพราะมันยังไปไหนกันไม่ได้ถ้าถามว่าจะเลิกกับมือที่3ไหมก็ยังไม่เลิกนะคะหรือจะเลิกกับแฟนไหมก็ยังไม่เลิกนะคะยังคาราคาซังยังเป็นไปต่อแบบนี้ต่อไปนะสำหรับตัวชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีปัญหานะคู่ที่มีปัญหา จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ทำเพื่อลูกค่ะได้ใบเดิมขึ้นมาเลยเมื่อกี้สับไพ่แล้วนะ ก็ยังได้ใบเดิมนะคะก็ทำเพื่อลูกดูแลคือมีอะไรดูแลก็ดูแลต่อไปคุณดูแลเขาก็ดูแลต่อไปนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นเรื่องยุ่งวุ่นวายที่ตัวคุณเองต้องเป็นคนสะสางต้องเป็นคนจัดการคุณรู้อยู่แก่ใจ รู้ทั้งรู้แต่ก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นซะ แกล้งทำเป็นแบบไม่รู้ซะนะคะเพื่อความสบายใจนั่นเอง เอาล่ะ ต่อมาค่ะ คนที่ หวังเรื่องของโชคลาภอ้าวล่ะเรามาดูกันดีกว่าโชคลาภของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรโชคลาภบอกเลยว่า <laughs> โชคมันอยู่ที่คุณแล้วล่ะคุณมีโชคด้วยตัวของตัวเองนะไม่ได้ไว้ใจอะไรใครเลยฉันชอบฉันพอใจฉันเล่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาได้เลยค่ะตัวคุณเองมีโชคอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวชาวราศีกุม แต่ก็อย่าเล่นมากก็แล้วกันนะคะบางทีมันมาจากในฝันมาจากนิมิตนะคะ เอาล่ะ ก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจจะถูกใจไม่ถูกใจอะไรก็แล้วแต่แม่หมอไนซ์ก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วม support แม่หมอไนซ์นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอไนซ์ด้วยนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ